ชีวิตนอกจอของชมพู่ อารยาค่ะถอดส้นสูงนั่งวินกินข้าวริมทาง ต้องบอกเลยว่าเป็นซุปตาที่คนมักจะพูดถึงในเรื่องของการอยู่ที่ติดดินเรียบง่าย ซุปตารุ่นน้องอีกคนหนึ่งอย่างชมพู่ อารยาก็ยังคงถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆหลังจากที่เธอนั้นกลับมาจากปารีสได้ไม่กี่วัน ภาพชมพู่ก็ตระเวนหาอาหารมื้อดึกเมนูข้างทางทางที่อาหารตามสั่งเย็นตาโฟต่อมาของหวานเป็นร้านนมสด ถึงแม้ว่าชมพู่จะเป็นสาวที่รักสุขภาพออกกำลังกายกินอาหารคลีนเป็นส่วนใหญ่ วันสบายของชมพู่ที่กินแบบเต็มที่ไม่จำกัดแคลอรี่แบบนี้ก็มีเช่นกัน ซึ่งเสียงแฟนๆส่วนมากก็ต่างชื่นชมว่ากินง่ายและยังติดดินเหมือนเดิมแบบนี้เนี่ย เอฟ ซี ชมพู่ถึงได้ถามมากขึ้นทุกวันแล้วค่ะ ถึงกิจกรรมช่วงนี้ โดยแม่ชมก็มักจะพาฝาแฝดออกไปเปิดเผยความน่ารักได้เรียนรู้ถึงกิจกรรมต่างๆมากมาย ชีวิตนอกจอของเธอเนี่ยเป็นอะไรที่เรียบง่ายจริงๆค่ะ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ